สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องหนูน้อยตาวิเศษนะคะ วันนี้เรามารู้จักการกำจัดขยะที่ถูกวิธีกันนะคะ อันวิธีแรกก็คือการแยกขยะให้มีประสิทธิภาพ คือวันที่จะเริ่มต้นจากที่บ้านของเราเองนะคะ เห็นไหมถังขยะ จะมีทั้งหมดสี่ถัง ตั้งแต่ครูพูดมาในแต่ละวันนะคะ จะมีถังขยะทั้งหมดสี่ถัง ถังแรกเป็นขยะย่อยสลายได้ ถังที่สองเป็นขยะรีไซเคิล ถังที่สามเป็นขยะอันตราย ถังที่สี่จะเป็นถังขยะทั่วไป จะมีสีบ่งบอกว่าเป็นขยะอันตรายย่อยสลายได้นะคะ แล้วก็ขยะทั่วไป แล้วก็แยกขยะแล้ว หากแยกขยะแล้วคุณจะได้อะไรนะคะ อันแรกก็คือลดปริมาณขยะ ลดงบประมาณ ลดรายได้จากขยะนะคะ แล้วก็มีรายได้จากขยะ แล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ถังขยะนะคะ ก็ให้ทิ้งให้ถูกที่ถูกสีแล้วก็ถูกประเภท ขยะถังแรกนะคะ เป็นถังสีเขียวก็คือขยะเปียก ถังสีน้ำเงินคือขยะรีไซเคิล นำกลับมาใช้รีไซเคิล นำกลับมารีไซเคิลได้นะคะ ถังขยะสีเหลือง เป็นขยะทั่วไป ถังขยะสีแดงเป็นขยะอันตราย เห็นไหมคะ จะมีลูกลูกหัวกะโหลก แล้วก็ไขว้กระดูกไขว้กันอยู่นะคะ เป็นขยะอันตราย ทิ้งขยะนะคะ อย่างไรให้ถูกประเภทนะคะ ถังแรกสีเขียว ถังขยะเขียวนะคะ ทิ้งขยะที่เน่าเสียย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เศษใบไม้ เศษผักผลไม้นะคะ ถังขยะสีเหลือง ทิ้งขยะที่นำมารีไซเคิลหรือขยะที่ยังใช้ได้ เช่น แก้ว กระดาษ โลหะ พลาสติกนะคะ ส่วนถังขยะสีส้มจะมีสองถัง ถังแรกจะมีสัญลักษณ์ของหน้ากากอนามัย สำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยนะคะ ถังที่สองสีส้มนะคะ ก็จะเป็นถังขยะที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อม เช่น หลอดฟลูออเรสเซนต์ ขวดยาฆ่าแมลง ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ถังสีน้ำเงินนะคะ ทิ้งขยะทั่วไปหรือขยะประเภทที่นอกเหนือจากขยะที่ใส่ในถังขยะสีอื่นนะคะ ไม่เป็นพิษ เช่น ถุงพลาสติก หูหิ้ว ถุงแกง ซองบะหมี่ ขนม กล่องโฟมนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนรูปภาพนะคะ และเติมตัวเลขลงในช่องว่างด้านล่าง พร้อมทั้งระบายสีนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมให้เท่ากับจำนวน ที่เรานับได้นะคะ แล้วอย่าลืมเด็กๆอย่าลืมนะคะ ประเมินผลงานของตัวเองด้านล่าง และเขียนชื่อนามสกุลด้านบนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการอ่าน วันนี้เรามาทบทวนการอ่านนะคะ บทที่ สามสิบห้า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บอโอทอบท ทออีทีไม่เอกที่ บทที่ สามสิบห้า ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ไข่ไข่ บทที่ สามสิบห้า ไข่ไข่ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ปออีงอปิงไม่โทปิ้ง ไข่ปิ้ง ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ตอโอมาตมไม่โทต้ม ไข่ต้ม ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ดออาวดาว ไข่ดาว ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ตออุนอตุนไม่จัตวาตุน ไข่ตุ๋น ขอไอไข่ไม่เอกไข่ คอเอกมอเค็ม ไข่เค็ม ขอไอไข่ไม่เอกไข่ จอเอียวอเจียว ไข่เจียว ขอไอไข่ไม่เอกไข่ พออะพะ ลอโอโลไม่โทโล ไข่พะโล้ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ยออะดอยัด สอไอใส่ไม่โทไส้ ไข่ยัดไส้ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ลอโอกอลูก ขอเอยอเขย ไข่ลูกเขย ขอไอไข่ไม่เอกไข่ ยอเอียวอเยียวไม่เอกเยี่ยว มออามาไม่โทม้า ไข่เยี่ยวม้า อ่านเป็นคำนะคะ ไข่ปิ้ง ไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่ตุ๋น ไข่เค็ม ไข่เจียว ไข่พะโล้ ไข่ยัดไส้ ไข่ลูกเขย ไข่เยี่ยวม้า ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียนนะคะ วันนี้เรามาฝึกอ่านและเขียนคำพื้นฐานนะคะ คำแรกนะคะคำว่าชออางอช้างไม่โทช้าง ชออะนอฉัน ขอนออุนอถนน วออิทอวิท ทออะทะ ยออุยุ วิทยุ ออานออานไม่เอกอ่าน ทออะพอทับ พออีพี ทับพี ขอเอียนอเขียน งออูงู เด็กๆอย่าลืมเขียนคำในช่องว่างด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสีรูปภาพ เขียนชื่อและชั้นด้านล่างด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ